สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะนะคะแล้ววันนี้อยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ ก่อนอื่นเลยฝากกับช่องทางการติดตามของเรานะคะกับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์และ YouTube โตออโต้คาร์ Channel ค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนนี้โอ้โห ร้อนแรงมากๆกับเจ้าคันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Hilux Revo สองจุดแปด G นะคะเป็นตัว Double Cab โฟร์ Wheel Drive รถปี สิบเก้าจดยี่สิบ ค่ะ สีแดงแบบนี้เลยบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยมากๆทุกคนค่ะ แล้วก็หายากมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าก็เป็นการปรับโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นกรอบสีเทานะ สีเทาเมทัลลิกตัดกับสีดำเมทัลลิก แล้วก็ตัดกับสีตัวรถสีแดงได้แบบลงตัวมากๆทุกคนค่ะสวยมากค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ไฟ daylight แอล อี ดี นอกจากนี้ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตกแต่งเป็นแบบสไตล์แบบว่าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความคมชัดให้กับตัวไฟตัดหมอกมากยิ่งขึ้น และยังมาพร้อมกับช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศด้านล่างสีดำค่ะ มาดูกันกับตัวล้อนะคะ ตัวล้อที่ได้เนี่ยก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะคะจากทาง Toyota ค่ะนะคะ สภาพดูสวยสีดำแบบนี้เลยดูเท่มากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับสายลุยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมเลยค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะลืมบอกไปตัวนี้เป็นตัว Rocco นะก็จะได้เป็นชุดแต่ง Rocco ที่สีดำตัดกับสีแดง แล้วก็มีการแซมเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ที่จับประตูก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังเป็นตัว Smart Keyless ด้วยสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ สีดำและตัวนี้เป็นตัว double cab ก็จะเป็นรูปแบบสี่ประตูด้วย มาดูกับชุดแต่งด้านหลังของเขานะคะเขาก็จะมีสติกเกอร์ Rocco แล้วก็จะมีตัว roll bar ค่ะ เป็นสีเทาตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะขยับมาดูนะคะ ด้านท้ายรถค่ะ ตัวกระจกค่ะ ก็จะมีระบบไล่ฝ้าด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะแล้วก็หน้าแม็ก liner ค่ะ เดิมๆจากทาง Toyota นะคะ สภาพยังสวยนะ พร้อมใช้งานหน้าแม็กผิวยังเต็มนะคะ ยังสามารถนำไปขนของต่างๆ ได้แบบสบายๆค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถ เดี๋ยวกิจจะพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในเป็นโทนสีดำดำแบบดำดำค่ะ เพดานก็ดำดำคอนโซลด้านก็ดำดำแต่ว่าดำแบบสะอาดสะอ้านไม่มีคราบรอยด่างพ้อยไม่มีสกปรกอะไรนะคะ สวยมากทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นเพดานหรือว่าคอนโซลด้านหน้านะคะ แล้วเขาก็มีการตกแต่งเป็นสีดำเงา แล้วก็เส้นสายโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์เลยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย ตัวนี้จะเป็นตัว push start เหยียบเบรกกด start ได้เลยและพวงมาลัยเป็นตัว multifunction ค่ะ ปรับ volume ต่างๆ ได้และยังเพิ่มเติมในส่วนของตัว cruise control เข้ามา รถปี สิบเก้าจดยี่สิบ มาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ถือว่าน้อยนะ เพราะเฉลี่ยแล้วรถประเภทรถใช้งานรถกระบะจะวิ่งปีหนึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น โลนะคะ อันนี้ถือว่าผ่านการใช้งานน้อยสภาพสวยจริงค่ะ ไม่บอบช้ำเลย ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาพร้อมกับตัวแผนที่นี่ ไปที่ไหนนี่เขาถามแล้วนะคะ อยากไปไหนก็กด search ในนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ขยับลงมาตัวแอร์นะคะ เป็นระบบดิจิตอลค่ะ ตัวนี้เป็นตัว โฟร์ wheel นะ สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ขับ สอง ขับ สี่ บางทีจะขึ้นเนินขึ้นเขาก็เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้เลยค่ะ ขยับลงมาก็จะเป็นช่องเสียบไฟ มีตัดการทำงานสองล้อหลังควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน มีในเรื่องของการทรงตัว Start Stop Auto ค่ะ ที่วางของเกียร์ออโต้ โหมดการขับขี่ก็จะมี Eco Mode และ Power Mode นะคะ ได้แอร์แบ็กรอบคันด้วย นี่คือโซนด้านหน้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวเกียรติจะพาทุกคนเนี่ยไปดูโซนด้านหลังกันต่อเลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคนค่ะเบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้ไม่มีแม้กระทั่งรอยยับนะจ๊ะ มีตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทให้ด้วย ตรงกลางก็ดึงออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ มีแอร์โซนด้านหลังให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังเบาะคู่หน้า มีเป็นที่แขวนของรับน้ำหนักได้ถึง สี่กิโลกรัมนะคะ ด้านนี้ก็จะมีเหมือนเป็นที่แบบโหนตัวขึ้นลง เพราะว่าเป็นรถทรงสูงเนาะ นอกจากมีบันไดแล้วก็จะมีตัวที่จับเนี่ยไว้แบบพยุงเวลาขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยแผ่นซับความร้อนยังดูใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ บอดี้หลักของเขานะคะคันกลางจะมีสัญลักษณ์ลูกศรแล้วก็น็อตจะต้องเป็นสีดำค่ะ ซ้ายขวาจะมีสัญลักษณ์ อาร์ แอล นะ ฝั่งทางด้านซ้ายของตัวรถก็จะมีแผ่นเพจจากโรงงานสภาพยังดูใหม่และสมบูรณ์สติ๊กเกอร์มอกก็ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะ เครื่องยังดูใหม่แบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยโดนเปลี่ยนนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพันแปดร้อย ซีซี ให้กำลังนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าราคาว้าวมากๆค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ คุ้มค่ามากๆ ได้ตัว Rocco ไปด้วย ได้ตัว สองจุดแปด จี ตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวขับ สี่ หรือว่า โฟร์ wheel ด้วยเดินทางสะดวกสบายไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ยิ่งช่วงนี้แบบเทศกาลท่องเที่ยวมาแล้วบางคนกำลังมองหารถที่แบบอาจจะไว้แบบเดินทางไปพักผ่อนนะคะ แล้วด้านหลังก็สามารถขนของได้หรือว่าเดินทางกลับต่างจังหวัดได้ คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ และที่สำคัญผ่านการใช้งานน้อยค่ะ กับไมล์สี่หมื่นต้นๆ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ และถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกการผ่อนค่ะได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนเลย และเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์จากทางต่อออโต้คาร์ยาวนาน สี่ ปีค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจทำยังไงคะ โทรมาได้เลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Facebook นะคะกับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะ มี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube สามารถติดต่อมาได้ตามที่คุณสะดวกค่ะ เป็นอีกหนึ่งคันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดนะคะ กับตัว Revo Rocco สองจุดแปด G Double Cab โฟร์ Wheel รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบเก้า ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ